ปืนกระบอกนี้มีอายุร่วม ห้าสิบ ปีมาแล้วนะคะ สมัยรุ่นคุณปู่แล้วแหละ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good,
กระสุน เนี่ย
you look great.
มันจะใช้ได้ไหม
I like you, I can't wait.
เก็บมาเป็น สามสิบสี่สิบ ปี เนี่ยมันจะสับแตก
A first time, a first date.
ไหม
You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
สวัสดีค่ะ น้ำอิง Kotchanok ค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะ มาเอาใจสายดึกดำบรรพ์สายเก่าแก่ การรีวิวคลิปนี้เนี่ยเป็นการรีวิวที่ สมบุกสมบันมากๆนะคะ และพีชีพมากๆนะคะ เพราะว่าน้ำอิงกว่าจะไปหาปืนในตำนานในหนังสือเพชรพระอุมามาได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากและยากเย็นเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันนะคะสำหรับปืนกระบอกนี้เนี่ยมันอยู่ในหนังสือนวนิยายนะคะ เรื่องเพชรพระอุมา ถ้าใครได้อ่านหนังสือเรื่องนี้จบก็จะรู้นะคะว่ามันคือขนาด สามสิบขีดสามสิบ นั่นเองนะคะ นี่ก็คือกระสุนของเขานะคะ ดูว่ากระสุนที่เก็บไว้เป็นแบบสิบ สิบปีอ่ะมันมันมีความเก่ามากอ่ะสีอะไรมันถลอกออกหมดแล้วอ่ะและนี่ก็คือลูกกระสุนของเขานะคะ สามสิบขีดสามสิบ นี่ และนี่ก็คือกระสุนขนาด เก้า มม นะคะทุกคน เก้า มม และ สามสิบขีดสามสิบ ดูสิ มันมีความแตกต่างกันมากๆเลยทุกคน ปืนกระบอกนี้ มีอายุร่วม ห้าสิบ ปีมาแล้วนะคะ สมัยรุ่นคุณปู่แล้วแหละ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาปืนกระบอกนี้ไว้ดำรงชีพในป่านะคะ เอาไว้เข้าป่าล่าสัตว์ เอาไว้ป้องกันตัวเอง น้อยคนมากนะคะที่จะมีปืนแบบนี้ น้ำอิงได้ปืนกระบอกนี้มายังไงนะคะ ต้องบอกว่าปืนกระบอกนี้ไม่ใช่ของน้ำอิงนะคะ แต่ว่าเป็นของรุ่นคุณปู่คุณทวดของพี่ชายน้ำอิงนะคะ ที่เขาอ่ะเก็บไว้แล้วตกมาถึงพี่ชายของน้ำอิงนะคะ น้ำอิงก็ขอเลยค่ะ ขอมารีวิวให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกันวันนี้นะคะ เอาเป็นว่าไปยิงดูนะคะ feeling นะคะว่าปืนร่วม ห้าสิบ ปีมาแล้วอ่ะยิงมันจะเป็นยังไงนะคะ recoil นุ่มไหม กระสุนเนี่ยมันจะใช้ได้ไหม เก็บมาเป็น สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยมันจะสับแตกไหม <laughs> เอาเป็นว่าเราไปดูกันนะคะ มาค่ะ จัดให้สองนัดนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก ปืนเขาแล้วก็ลูกกระสุนแพงด้วยนัดละพันสี่ วิธีการยิงนะคะก็จะคล้ายๆกันกับเจ้าคานเหวี่ยงนะคะ ของน้ำอิงเลย เนี่ยค่ะ วิธีการใส่ลูกป้อนลูกตรงนี้นะคะ นี่อันนี้ลูกกระสุนนะคะ ใส่เข้าไป ด้านข้าง แล้วก็เอาใช้นิ้วโป้งดัน ดันเข้าไปกินเล็บนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็นัดที่สองนะคะ ดัน ตูดนัดแรกเข้าไปเลย อ่ะ ได้ละ เรียบร้อยค่ะทุกคน และหลังจากนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะยิงได้เลยนะคะ ต้องป้อนกระสุนเข้าลำเพลิงก่อนนะ นี่นะคะ เห็นกระสุนนะคะหนึ่งสองสามปิด เข้าไปในลำเพลิงเรียบร้อย อันนี้คือปืนพร้อมยิงนะคะ อ่ะน้ำอิงจะยิงหมอนนะคะ หมอนรถไฟ เอายิงอันนี้ดีกว่า เป็นไม้หมอนรถไฟนะคะทุกคน ศูนย์เปิด หมอนหล่น เดี๋ยวขออีกอันนึง ป้อนลูกนัดที่สองนะคะ มองไม่เห็นศูนย์ ปืนเคลียร์ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เรายิงโดนอันไหนอ่ะ อ้อม ใช่รูนี้ไหม ใช่ไหม อันนี้คือด้านหน้า หรือว่า เฮ้ย มันทะลุเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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  เอา เอาด้านหน้าก่อน
นี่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 ด้านหน้า
มันเข้าตรงไหนอ่ะ
นี่เปล่า
อันนี้ อันนี้รูนี้ปะ
โอ้ยรูใหญ่กว่าใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือข้างหน้า ไม้แตกทุกคน
มันจะได้ไง
โอ
แตก้ แตกจริงแตกจริง
มันทะลุจริงเหรอ
ทะลุอันนี้ด้านหน้า
เนี่ยเนี่ย อันนี้คือด้านหน้าค่ะ
ต้องดูอันนู้นฮะอันนู้น
อ่ะดูอันนู้นนี้
นี่ค่ะ
อันนี้อันไหนข้างหน้า
นี่ด้านหน้า
ไม่ ยกด้านเนี้ยตั้งขึ้น
อันนี้น่าจะเป็นรูเข้า
อ่า รูเข้า แล้วทะลุไหมคะ
ไม่น่าจะทะลุนะครับ
ไม่เคยเห็น
ไม่ทะลุใช่ไหม
ไม่ทะลุ
ยาวกว่า
ไม่หรอกไม่ทะลุ
ไม่ทะลุ
โอ้ย
โอ้
แต่ว่า แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า มันแรงกว่าขนาด ห้าห้าหก ทุกคน
ใช่ใช่ครับ
ขนาด สามสิบขีดสามสิบ เนี่ยแรงกว่า ห้าจุดห้าหก เพราะว่าถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่น้ำอิงเอา ห้าจุดห้าหก อ่ะ สองกระบอก ยิง ไม้หมอนรถไฟนะคะ ที่ยิงกับอ้อมห้านัดนะคะ ก็จะรู้เลยนะคะว่าไม้หมอนรางรถไฟเนี่ยมันไม่ระแคะระคายอะไรเลยนะคะ เป็นแค่สะเก็ดผิวไม้เฉยๆ แต่พอลองเอากระบอกนี้ สามสิบขีดสามสิบ มายิง ไม้แตก มีความแตก เออ เหลือเชื่อ เนี่ย ตรงนี้คือแตกออกเลยอะ เนี่ย มันเข้าตรงนี้ มันเข้าบนๆหน่อยนะคะ มันเลยทำให้ตรงนี้ร้าว เป็นรอยร้าวแล้วก็แตกเลย ทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าปืนเก่าแก่นะคะ ระดับ รุ่นคุณปู่คุณทวดเนี่ยจะสามารถยิงได้อยู่ กระสุนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะ ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ร่วม ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ มันสามารถยิงได้อยู่นะคะ มันยังยิงออกอยู่อ่ะ ดูดิ ดูจากกล่อง มีความเยิน มีความสีถลอกหน่อยๆนะคะ เก็บไว้ดีมาก ต้องแบบเจ้าของแบบยังไม่เคยยิงเลยนะคะ แต่ว่าน้ำอิงกลับได้ยิงอ่ะ คือแบบ สุดยอดมาก proud to present มากเลยนะคะ กระบอกนี้ และ จะบอกว่าปืนแรงมาก ขนาดแรงนะคะ ยิงทีวัวตายควายล้มนะคะทุกคน สำหรับกระบอกนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่ให้น้ำอิงมารีวิวให้กับแฟนๆ ช่อง Naaming Kotchanok ได้ดูในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ และขอขอบคุณสนามยิงปืน Battle Mouse พัทยาด้วยนะคะ ที่ให้สถานที่เอื้อเฟื้อในการยิงในครั้งนี้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับปืนเก่าแก่ ห้าสิบ ปีกระบอกนี้นะคะ สามสิบขีดสามสิบ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great.